เส้นแบ่งของความถูกผิด เป็นผลผลิตของวาทกรรมที่กำหนดโดยกฎหมาย การสร้างความหมายของการกระทำผิดโดยการลงโทษจำคุก เป็นวิธีการที่รัฐเลือกใช้มาตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน แต่วิธีการดังกล่าวยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ดังเห็นได้จากจำนวนของนักโทษ ที่ถูกจำคุกอยู่ทั่วประเทศที่มีปริมาณสูง และที่น่า กังวล ก็คือ ผู้กระทำผิดเหล่านี้ กระทำผิดซ้ำ เมื่อพ้นโทษ นะครับ โดย กว่า30%เมื่อพ้นโทษ ออกไปแล้ว เกิดการกระทำผิดซ้ำ สะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการ ในขณะที่อยู่ในเรือนจำ มีข้อบกพร่องที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนพฤตินิสัยของคนกลุ่มนี้ ได้นะครับ บทความนี้ก็เลยพยายามที่จะ ทำความเข้าใจปัญหา ที่เป็น ปัญหาเชิงสาเหตุของการกระทำผิดซ้ำ เพื่อที่จะนำไปสู่การ เสนอแนะเชิงนโยบายให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการแก้ปัญหา นะครับโดย ผ่านวิธีการศึกษา จากนักโทษ ภายในเรือนจำที่ ผู้วิจัยได้เข้าไปทำกิจกรรมอยู่เป็นระยะเวลา 3 ปี เพื่อให้ ข้อมูล ผ่านการประชุมกลุ่มย่อยการสัมภาษณ์เชิงลึก การประชุมกลุ่มใหญ่ แล้วก็การเก็บข้อมูลด้วยวิธีการต่างๆ สำหรับปัจจัยเชิงสาเหตุของการกระทำผิดซ้ำนะครับในมุมมองของผู้ต้องขังเนี่ย พบว่า สามารถแบ่งออกได้เป็น 6 ด้าน นะครับซึ่งประกอบด้วยด้านพฤติกรรมส่วนบุคคลของผู้ต้องขังเอง ด้านครอบครัว ด้านสังคมสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจ ด้าน พฤตินิสัยในเรือนจำและก็ด้านนโยบาย การช่วยเหลือของภาครัฐนะครับซึ่ง จาก 6 ด้าน สามารถที่จะค้นพบ ประเด็นสำคัญทั้งสิ้น 52 ประเด็นซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประเด็นพฤติกรรมส่วนบุคคล ที่จะทำให้เกิด การกระทำผิดซ้ำ นะครับซึ่ง โดยส่วนใหญ่ เป็นการ ระบุถึงพฤติกรรมของแต่ละคนที่ ไม่สามารถที่จะปรับ หรือ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่างๆได้เนื่องจากการ เข้ามาอยู่ในเรือนจำเนี่ยบางส่วนเนี่ย เมื่อออกกลับไปเนี่ยก็ครอบครัวก็หย่าร้าง การกลับไปอยู่ในสังคมเดิมๆทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะ หวนกลับไป กระทำผิด อีกนะครับโดยเฉพาะผู้ต้องขังที่เกี่ยวข้อง กับยาเสพติด อีกประเด็นหนึ่งก็คือด้านเศรษฐกิจนะครับผู้ต้องขังส่วนใหญ่ระบุ สอดคล้องกันว่า เมื่อออกไปแล้วเนี่ยก็จะถูกกีดกันในการทำงานไปสมัครงานที่ไหนก็ ไม่ได้นะครับ ก็จะถูกปิดกั้น จากหน่วยงานต่างๆด้านการ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมภายในเรือนจำก็เช่นเดียวกัน นะครับ ผู้ ต้องขังระบุสอดคล้องกันว่าการอบรมอาชีพหรือการให้การศึกษาภายในเรือนจำเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ นำองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยไปใช้ได้จริงใน โลก ของการทำงานเมื่อเขาพ้นโทษไป นะครับ ที่สำคัญก็คือนโยบายการช่วยเหลือจากภาครัฐนะครับ ผู้ต้องขังมองว่ายังไม่มีความจริงจังและไม่มีความจริงใจ นะครับ ผู้ต้องขังรายหนึ่งเนี่ย ระบุ สะท้อนให้เห็นว่าการ ที่รัฐพยายามที่จะบอกให้ภาคเอกชนรับ ผู้พ้นโทษเข้าทำงาน แต่ในขณะเดียวกันภาครัฐเอง ไม่ได้รับ ผู้ที่เคยต้องขังมาก่อน ดังเห็นได้จากประกาศต่างๆที่มีข้อหนึ่งที่ระบุว่าไม่รับ ผู้ที่เคยถูกจำคุกมาก่อนนี่คือเสียงสะท้อนให้เห็นว่า ความจริงใจของรัฐ ก็ ไม่ได้เป็นไปตามที่กล่าวไว้ นะครับอันนี้คือเสียงสะท้อนจากผู้ต้องขัง สำหรับข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย ต่อการแก้ปัญหาการกระทำผิดซ้ำ นะครับ เริ่มต้นจากการป้องกัน เนื่องจาก การป้องกันเนี่ยสามารถที่จะทำได้ง่ายที่สุด โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชนนะครับเพราะเขายังขาด ภูมิคุ้มกันในการที่จะปฏิเสธ โดยเฉพาะ คดียาเสพติด ซึ่งเป็นคดีที่มีมากที่สุดในเรือนจำเนี่ยนะครับ ต้องออกแบบ โดยเฉพาะองค์กร สถาบัน ครอบครัว ที่ต้องให้ความสำคัญ กับการ ป้องกันในระดับ ต้นๆนะครับจากภายในครอบครัวเอง ประการที่2นะครับการแก้ปัญหาจาก กลุ่มที่มีพฤตินิสัยไม่พึงประสงค์หรือว่ามี ความเสี่ยงในการกระทำผิด โดย พฤติกรรมที่ ไม่พึงประสงค์เหล่านี้นะครับต้องมีกลไกในการ ช่วยเหลือทั้งจากภายในครอบครัวเองจาก ผู้นำชุมชนและก็องค์กร ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ต้องดำเนินการอย่างเป็นระบบและจริงจัง ผ่านความร่วมมือ ของทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะกลไกระดับชุมชน ประการที่3นะครับต้องสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยการ เมื่อผู้ กระทำผิดพ้นโทษกลับไปสู่ชุมชนสังคมเดิมๆเนี่ยนะครับ ก็จะไปเจอกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มคนเดิมๆสภาพแวดล้อมเดิมๆเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ กลับไปกระทำผิดซ้ำอยู่ เพราะฉะนั้นต้องมีกลไกบางอย่างที่จะดึง คนเหล่านี้ไม่ให้กลับไปสู่สภาพแวดล้อมเดิม นะครับอาจจะมีการจัดตั้ง กลุ่มหรือการทำกิจกรรม โดยเฉพาะ3เดือนแรกของ การออก ไป จาก เรือนจำนะครับเป็นช่วงที่เปราะบางที่สุดเพราะเป็นช่วงที่ เขาเองก็ต้องปรับตัว นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสังคมไม่ให้โอกาสเนี่ยก็จะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสหวนกลับไปสู่ พฤติกรรมเดิมๆได้ นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือการปรับเปลี่ยนกฎระเบียบและก็แนวปฏิบัติ ภาครัฐเองเนี่ยก็ต้องมอง นักโทษหรือว่าต้องแก้กฎระเบียบต่างๆที่จะให้ความช่วยเหลือ ให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไปยืนในสังคมได้ อย่าง ปกติไม่มีตราบาปหรือว่าไม่มีข้อครหา ติดตัวอยู่ นะครับ โดยเฉพาะ เมื่อพ้นโทษไปแล้วเนี่ยตำแหน่งบางตำแหน่งในภาครัฐเนี่ยก็ควรจะปรับเปลี่ยนให้สามารถที่จะเข้าไปทำงานในภาครัฐได้ นะครับเพราะทุกวันนี้เนี่ย เราก็จะเห็น คุณสมบัติอย่างหนึ่งของการทำงานในภาครัฐก็คือต้องไม่เคย ต้องโทษจำคุกมาก่อนเพราะฉะนั้นบางอย่างงานบางอย่างก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้พวกเขาเข้าไปทำงานได้นะครับอันนี้คือ สิ่งที่ควรจะดำเนินการ นะครับเพราะฉะนั้น บทความชิ้นนี้เนี่ย สะท้อนให้เห็นว่าในกระบวนการของการแก้ปัญหาการกระทำผิดซ้ำเนี่ยมันยังมี ช่องว่างของการทำงานอยู่ทั้งตัวของผู้ต้องขังเองตัวของ ชุมชน หรือตัวของรัฐที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเพราะนั้นเนี่ยต้อง ให้ความสำคัญกับ การใช้ กลไกเหล่านี้ในการ ปรับเปลี่ยนในการ ป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำผิดซ้ำเพราะการกระทำผิดซ้ำ หมายถึงการ ใช้ทรัพยากรของ รัฐในการใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเพราะอย่าลืมว่าการที่ผู้ต้องขังเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ก็เท่ากับ รัฐต้องนำเงินภาษีมาดูแลพวกเขาวันตรงนี้เนี่ยก็จำเป็นต้องพิจารณาและก็ ต้องให้ความสำคัญกับการ ป้องกันและการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะการกระทำผิดซ้ำเนี่ย จะได้ เป็นช่องทางหนึ่งที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนไปสู่สังคม ได้บทความชิ้นนี้เนี่ย ได้กำหนดไว้ว่าจองจำแต่อย่าตีตราหมายความว่าการกระทำผิดของพวกเขาเนี่ย ได้ชดใช้จากการ ติดคุก ไปแล้วมันเมื่อเขาพ้นโทษออกมาเขาก็ควรจะได้รับโอกาสจากสังคม นะครับ